ผมเห็นแล้วผมแบบผมเอาเลยอ่ะพูดง่ายๆว่าผมสั่งเขาทำเลยนะครับเขาก็คอท่อวนนะครับแล้วก็ปลายท่อนะครับเป็นปลายดาบ Akrapovic
ลองให้เครื่องฝั่งนี้
ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วผมขอไป test หน่อยสักรอบหนึ่งดีกว่านะ
อันซ่า
สวัสดีครับอยู่กับผม AUNZA THAILAND นะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดว่างๆนะครับผมก็เลยจะถ่ายน้ำมันเครื่องรถคันนี้ครับ TNT 300 นะครับที่เคยทำคลิปหลายๆ ครั้งนะฮะตอนนี้รอช่างหนุ่มครับช่างหนุ่มยังไม่มานะครับเดี๋ยวช่างหนุ่มเขาจะมาทำให้ผมนะฮะก็เลยจะถือโอกาสรีวิวรถคันนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะครับว่าผมมาแต่งอะไรไปบ้างนะครับว่าเกี่ยวกับรถคันนี้เลยนะฮะ รถคันนี้นะครับเป็น TNT 300 นะครับเป็นค่าย Benelli นะครับ2ท่อไอเสียนะครับเป็นเครื่องยนต์2สูบที่ผมแต่งนะครับผมยกสูงนะฮะตอนแรกโช้คจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เราก็เปลี่ยนใส่ข้อยกขึ้นไปทำให้รถสูงขึ้นนะครับท้ายมันก็จะกระดกกระดกแบบนี้นะฮะเพราะว่ารถ Benelli เนี่ยท้ายมันจะต่ำนะครับมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะผมก็ไปใส่กระปุกใหม่นะครับเป็นกระปุกน้ำมันเบรกนะครับท่อไอเสียครับเป็นคอท่อวนนะครับตรงรุ่นนะครับเป็นของ TNT นะครับแล้วก็ปลายท่อนะครับเป็นปลายดาบ Akrapovic ก็ซีดแล้วตามสภาพนะครับคือพูดง่ายๆใช้งานอ่ะใช้งานแบบสมบุกสมบันเลยนะครับแต่ว่ามันก็ต้องแปลงนิดนึงก็คือเอาเป็นอลูมิเนียมรูตรงนี้มาติด ไว้นะครับเพื่อเชื่อมกับท่อ ป้ายพรบภาษีนะครับ ซึ่งเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับมันตากแดดนะครับจนเหลืองแล้วเนี่ยไม่ได้กันน้ำเข้านะครับอันนี้กันน้ำออก สติกเกอร์ ข้างถังนะครับกันรอย สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับมันเริ่มเก่าแล้วนะครับเพราะว่ามันนานแล้ว แล้วตัวนี้ก็เป็น สติกเกอร์ หน้าถังนะครับก็เพื่อความสวยงาม ต่อมานะครับก็จะเป็น กันล้มนะครับก็เพื่อความสวยงามนะฮะถ้าล้มจริงๆก็คงหักนะฮะ แล้วก็ชิ้นต่อมาครับกระจก เขาเรียกกระจกปลายแฮนด์นะครับนี่สองฝั่ง ฝาปั๊มเบรกลอยด้านบนนะครับนี่ก็สวยดีนะฮะซื้อมาแล้วก็เป็นน็อตกระจก2ตัว ส่วนตัวนี้สีนี่ซีดเลยนะฮะเป็นเอาไว้สั่งกับข้าวนะครับเป็นรถซื้อแกงนะฮะจะแรงได้ยังไงนะครับทุกคนเห็นใช่ไหมว่าตัวนี้มันคืออะไรนะฮะแฮนด์เดิมมันจะอยู่ตรงนี้แต่ผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบก้มผมอยากขี่แบบ เขาเรียกทรง naked อะ ทรง touring อะไรเงี้ยครับแบบยืดแขนสบายๆนั่งหลังตรงเงี้ย ผมก็เลยไปเอาตัวเสริมมานะครับเป็นเสริมเนี่ยเสริมขึ้นมาเกือบ2นิ้วนะฮะ หลังจากมีตัวเจ้าจับแฮนด์ตัวนี้นะครับผมก็ไปซื้อเจ้าบาร์ตัวนี้เพิ่มนะครับ บาร์ตัวนี้ก็คือผมจะเอามาจับกับมือถือนะครับ มันก็จะทำให้แฮนด์ช่วงนี้ใหญ่ขึ้นนะฮะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ทางหน้านี้ อันนี้ผมก็ตัดเองนะครับ เพื่อความ ให้มันหน้ามันดุดันนะฮะ ส่วนชิวด้านหน้าผมถอดออกนะครับ มันจะมีชิวตัวนี้สูงประมาณนี้นะครับ ก็ถอดออก แล้วก็สติกเกอร์อีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ผมติดเพิ่มเข้าไปคือตรงนี้ครับ คือตรงนี้ความจริง fairing ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะฮะ ผมก็เอาสติกเกอร์สีดำติดมาเพื่อจะให้ตูดนั้นมันดูใหญ่ขึ้น มันจะดูกว้างขึ้นลักษณะนี้ฮะ แล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้นะครับ เป็น AUNZA THAILAND นะครับ เป็นชื่อช่องของผมนั่นเองนะฮะ เป็นผมก็ติดไว้สองฝั่งเลย นะครับ ตัวนี้ที่พักเท้า1อันนะฮะ สีนี่ซีดหมดแล้ว ต่อไปก็คือล้อนะครับ ล้อแม็ก ล้อแม็กที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยสีแดงๆนี่ครับ ผมทำสีเองนะฮะ ซึ่งถ้าใครอยากเห็นนะครับ ผมเคยทำคลิปหนึ่งไว้เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ ชื่อคลิปว่าทำสีล้อ TNT ด้วยงบ 1,000 บาทนะฮะเนี่ยผมทำเองนะครับ มีคลิปด้วยเดี๋ยวผมจะปัก ให้ไปกดตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ เสร็จแล้วที่ผมทำอีกอย่างหนึ่งก็คือยางตัวนี้ 180 นะครับ ซึ่งเอาจริงๆไซส์เดิมของเขามันแค่ 104 105 นะ แต่ผมอยากใส่ 180 นะฮะ ก็ให้ช่างยัดเข้าไป ยางก็เลยสวยใหญ่อย่างนี้ มันก็จะดูเต็มดุดันนะครับ มาถึงไฮไลท์ของ TNT ตัวนี้ของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าตูดรถของ TNT จะไม่ใช่แบบนี้ ตูดของ TNT จะยาวยื่นออกมาขนาดนี้ฮะ ไฟท้ายนี่จะอยู่ตรงนี้เลยฮะ แล้วก็จะมีบังโคลนอย่างนี้ ผมไปดูในเพจของ Benelli TNT ครับ เขาเอาอะคริลิก ขึ้นแบบดัดรูปขึ้นมานะครับ เป็นเจ้าตัวนี้ฮะ นี่แล้วก็ใส่ซ้ายสั้นเข้าไป มันก็จะดูแบบนี้เลย ตูดมันก็คือจะสั้น ผมเห็นแล้วผมแบบผมเอาเลยอ่ะพูดง่ายๆว่า ผมสั่งเขาทำเลยนะครับ เขาก็ขึ้นรูปขึ้นมานะครับ มันก็จะตรงรุ่นของมันใส่ได้พอดีเนี่ย เนียนกริบเลยนะฮะ มันจะเป็นอะคริลิกนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ เป็นอะคริลิกเงาเว็บเลย นะฮะ ตูดมันก็จะสั้นอย่างนี้ มันสวย ป้ายทะเบียนตัวนี้มันก็จะพับได้ นี่ก็ท้ายสั้น นี่ก็เป็นชุดแต่งเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้จะซื้อมาเองนะฮะ มันไม่ได้มากับชุดท้ายนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวที่ทำขึ้นมาเอง มันก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่คือไฟเลี้ยวเขานะครับ แล้วก็นี่ครับคือไฟท้าย ไฟท้ายตัวนี้ก็ไม่ใช่ของเดิมนะครับ มันจะมาพร้อมกับตัวนี้ที่หล่อขึ้นมานะครับ เวลาตอนเปิดขับรถธรรมดาไฟจะเป็นสีนี้นะฮะ แต่เวลาเราเหยียบเบรกนะครับ มันก็จะเป็นสีแดง นี่ครับ แต่ตอนเนี้ย เปลือกมันเริ่มซีดแล้วนะครับ มันโดนแดด มันก็ดูดุดันนะฮะโอเคชุดแต่ง ผมก็ถ่ายเพื่อนๆดูหมดแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับว่า ไอ้เจ้า TNT ตัวนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องแบบไหนแล้วก็ถ่ายยังไงนะฮะเดี๋ยวรอช่างหนุ่มสักแป๊บหนึ่งนะฮะผมใช้น้ำมันเครื่องของ Shell Advance นะครับทั้งหมด3ขวดด้วยกันนะครับเพราะว่ารถ TNT Benelli 300 ใช้3ขวดด้วยกันนะฮะแล้วก็นี่กรองนะครับกรองของ Benelli โอเคตอนนี้ช่างหนุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์ไว้รอแล้วนะครับมีอะไรบ้างครับพี่หนุ่ม
อุปกรณ์ที่ใช้จะมีหกเหลี่ยมแล้วก็ประแจเบอร์ 19 แล้วก็ตัวขัน กรองน้ำมันเครื่องนะครับกรวยแล้วก็ที่ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ วันนี้เราใช้ของเชลนะครับ 10W40 นะครับ
มันช่วยเรื่องอะไรตัวนี้
ตัวนี้จะช่วยวิ่งให้ลื่นขึ้นนุ่มขึ้น smooth ขึ้นนะครับ
อ่ะเราเริ่มจากอะไรก่อนครับ
ถอดคางหมูตัวล่างออกก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลเปื้อนครับ และก็สะดวกต่อการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ
คนที่ขี่รถ TNT Benelli 300 นะครับวิธีการถ่ายนะฮะดูในคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้คือตาแมวนะทุกคน แล้วตอนนี้น้ำมันผมมันขาดเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่มันโลเลยนะเนี่ยคือพูดง่ายๆไม่เคยดูรถอะเอาง่ายๆขับอย่างเดียวนะฮะช่างหนุ่มนี่ก็เรียนมากับผมนะมหาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิด้วยกันนะครับนี่ ขี่ฟอร์ซ่าด้วยวันนี้ไม่เอาฟอร์ซ่ามานะ กุญแจเบอร์19นะครับน็อตน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับมุมด้านซ้ายนะฮะนี่
ลองให้เกินฝั่งนี้
นี่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับพอดีว่าเราไม่คิดว่าน้ำมันมันจะพุ่งมาขนาดนี้นะฮะ แล้วก็ มันไปติดขาตั้งนะมันก็เป็นเหตุสุดวิสัยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาถอดกรองนะครับ โอเค ก็ใช้โซ่ขันออกมานะครับก็จะมีน้ำมันออกมาตรงนี้ด้วยนะฮะตรงถ้วยตรงแข้งตรงนี้นะฮะ ก็จะเลอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไอตัวรองเรามันเล็กด้วยนะครับแล้วเมื่อกี้มันติดขาตั้งนะโอเคตอนนี้ถ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้ำมันก็ดำปีเลยนะฮะเดี๋ยวพี่หนุ่มเขาจะใส่น็อตคืนไปแล้ว อันนี้ทำอะไรครับพี่หนุ่ม
ให้มันหล่อเลี้ยงกรองก่อนครับ
นี่คือการหล่อเลี้ยงน้ำมันที่กรองก่อนนะครับ ใส่เต็มไหม
ใส่เต็มรูนี้ครับ เดี๋ยวมันจะซึมเข้าไปเอง ในจุดนี้
อ๋อ
แล้วเราก็เอาน้ำมันเครื่องนะครับ มาชโลมตรงโอลิงตรงนี้ เวลาใส่ไปมันจะได้ไม่ ดีดออก มันจะได้ ไม่รั่วนะครับ
อ๋อ
น้ำมันจะได้ไม่รั่วออกข้างนอก
นี่นะฮะเป็นวิธีการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใส่ละ นะฮะ คือถ้ามือเราเปื้อนแล้วมันก็ต้องลื่นอยู่แล้วเนาะ มันถึงมี การใช้ตัวถอดที่เป็นโซ่ขึ้นมานะ ประมาณตึงๆมือนะ ต่อไปนี้เราก็จะมาเติมน้ำมันเครื่อง Benelli TNT 300 นะครับ ตัวนี้ใช้ถึง 3 ลิตรด้วยกันนะครับ มัน ค่อนข้างจะใช้น้ำมันเยอะหน่อย นะ อ่ะ นี่ขวดที่ 2 นะ อันนี้ขวดที่ 3 แล้วนะครับ เดี๋ยวดูตาแมวนะครับ เดี๋ยวพอจับรถตั้งตรงแล้วนี่นะครับ ขึ้นไฮ นี่ไฮพอดีเลยนะฮะ โอเค น้ำมันใสแจ๋วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะประกอบคางหมูก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันมีเกิดเหตุการณ์อะไรไหมพี่หนุ่ม เมื่อกี้นี้น้ำมันมันพุ่งออกมาเลย
ใช่ครับ
ที่น้ำมันมันพุ่งออกเมื่อกี้เพราะว่ารถส่วนใหญ่เนี่ยน็อตอ่ะ มันจะอยู่ใต้ท้องถูกไหมครับ Benelli TNT 300 ตัวนี้มันอยู่ข้างๆ พอเราเปิดข้างๆมันก็พุ่งออกมา แล้วเราก็ไม่ได้ตั้งตัวอะไรขนาดนั้น มันก็เลอะนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ แต่ว่าหนุ่มก็เปลี่ยนฟอร์ซ่าอยู่บ่อยนะครับ
ไม่เป็นไรครับแก้ได้
ผมก็ให้พี่หนุ่มมาเปลี่ยนนะครับ ช่างหนุ่มวันนี้ขอบคุณมากเลยนะฮะ แล้ววันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ กับ AUNZA THAILAND นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับ Benelli TNT 300 ตัวนี้นะครับ ไปแล้ว ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วผมขอไป test หน่อยสักรอบหนึ่งดีกว่านะ
อั๋นซ่า